สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ครับเพิ่ง กลับมาจากภารกิจนะครับ มาถึงฟาร์มเมื่อ นะครับวาชิมา ตรวจงานฟาร์มคุณ ซูมไปให้หน่อยฮะหนูคุณ ไปวนหยังบุคุณนี่อยู่กับงัวก็อยู่กับควายของผมนะครับ อ้ำอึ่งนะครับ
อย่าเพิ่ง
อ้ำอึ่ง กล้องมาเลย สวัสดี โอ้ยบังสุดมันครับ
ตอนกล้วยกำลัง เบิ่งกันดูแลน้องๆอยู่
ยักใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองวน
ปาด สุดบอกให้มาผมบอกให้มาเกียนควายนะครับอาจารย์ ทำหน้าที่ได้ดีมากครับ
เรียบร้อยครับ
ดูแลควายได้ดีมากเลย โอ
มัดต้อกเรียบร้อย
ย
ตามที่หัวหน้าสั่งเรียบร้อย
บ่ ยานบางยาปักถุงน่องบ่น้อง
โอ้ยบุญอีน่หน่อยเลี้ยวออกให้เบิด อีน่หน่อยเลี้ยวเอาเลี้ยวเอาจนออกเบิดแล้วบ่ต้องเป็นห่วงหัวหน้าเป็นไดมื้อนี้ภารกิจมื้อนี้
ไปเอาควายเขาคอก
จัดไปครับผม
ถอดลัก
ตอนรักได้ป่ะ
ถอดลัก ถอดลัก บ่แม่นถอดเสื้อกไหมถอดเสื้อก
ถอดเสื้อเลย
ถอดเสื้อก น้องอาบึ้งนะครับ สาวสวยพิกรมาภาคสนาม มากความสามารถนะครับฝากติดตามผลงานน้องเธอเด้อครับพี่น้องเด้อกดติดตามไว้ในทางช่อง YouTube จอห์นนี่มือปราบอินดี้โปรดักชั่น เสื้อสีดำ
ครับผม
กับ ช่อง จอห์นนี่นิวนะครับ เดี๋ยวมันตุ่มไป
โอ้ย
ได้เอาเงินก่อน
ได้ครับผม อันนี้นี่เอาเขาคอกแล้วป่ะนี่หัวหน้า
เดี๋ยวไอ้จุงไงหมูจุงตัวนี้
จัดไปครับผม อันนี้ก็จะเป็น อัน กล้วยนะคะของ หัวหน้านะคะมื้อนี้เพิ่นฝากดูแลนะก็เลยเบิ่งให้เพิ่นแหน่กัคุณแล้ว เป็นได้ล่ะ คุณแล้ว โอ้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  ตัวใหญ่แห้งนะนี่ตัวใหญ่แห้งนะนี่ เป็นไงอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วเขาว่าอิ่มแล้ว หนาคือกันบ่ จะมาคือกันคือเนาะ ไป ไป ไปเลยบ่มานะเขาคอกเลยบ่
ลองมาพี่โลกมายืนมองพี่ไฟตัวนั้นไว้เสื้อตัวนั้นไปก่อน มายืนข้าง
บ่ตัวนี้พอได้แต่ว่าตัวนั้นคือตัวใหญ่แท้เนาะ
นี่ให้เห็นละ
บ่กล้าเข้าใกล้เลยเด้อนี่
เห็นทั้งตัวเห็นทั้งตัวนี่คือเจ้าเงินอุบลนะครับ เป็นควาย เพียงอายุ3 ปีเต็มนะครับ ของจอนนี่มือปราบนะครับ
อ้วนท้วนสมบูรณ์
ตอนวันนี้มอเตอร์เวย์ลา ก็เลยมอบหมายให้กับอ้ำอึ้ง ทำหน้าที่ดูแลนะครับ ไอ้ใจ แจ้งไอ้ใจทีมงานมาเอาบังเงินกับทีมงานเอาควายลงน้ำเนี่ยเฮ้ย วันนี้มอเตอร์เวย์ลากลับบ้าน ก็เลยมอบหมายให้อ้ำอึ้งทำหน้าที่เลี้ยงควายแทนมันได้เวียของมันอยู่ แต่มึงมันแต่งโตมาเลี้ยงควายนี่ครับเฮ้ยโมเป็นนั่งแอบ
อุ้ยเป็นไง
โมเป็นนั่งแบบ
นี่แต่งตัวมาจังสินี่ควายเสื้อฟางทุกตัวเลยนี่หัวหน้าแม่นเลี้ยงยาออกให้พร้อมอันนี้ที่เป็นตะข่ายนี่เอาไว้กันยุงบ่ต้องตกใจเอาไว้กันยุงในหน้าน่ะนะเอาไว้เอากันไม่ยุงไม่งี
มาฐาน เห็นวะเห็นวะ เออ เออ
นะคะ ก็สิเอาควายลงตุ่มเลยบัดนี้ มื้อนี้นี่ก็สิได้เวียกหลายอย่างอยู่เหลือตามบอกผีพวนนะคะติดตามตอนต่อไป ตอนต่อไปต้องมีตอนบอกผีพวนแต่ว่ามื้อนี้นี่หัวหน้าปล่อยให้มา เบิ่งน้องๆ คุณน่ะมีแต่ตัวอ้วนเลยนี่
เจ้าเงินอุบลครับมีหลายคนถามผมมาว่าเงินอุบลนี่เป็นสายพันธุ์ไหนนะใหญ่จังเงินอุบลเกิดจากลูกเงินอุทัยบวกแม่หงหยกเป็นน้องชายแท้ๆของบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ เป็น สายพันธุ์ควายไทยแท้สายเลือดอุทัยธานีเลยนะครับเงินอุทัยบวกกับแม่หงหยกนะครับตอนนี้3 ปีกับ1 เดือนนะครับ3 ปี 1 เดือนสูง165นะครับ ตอนนี้คนที่เลี้ยงอยู่ปัจจุบันนี้คือมอเตอร์เวย์ ล่าไปเฮ็ดบุญหาพอก็เลยมอบหมายให้อ้ำอึ้งทำหน้าที่ เลี้ยงควาย แต่วันนี้ชุดเลี้ยงควายเธอโอ้โห
กันยุงกันยุงกันยุงหัวหน้ากันยุง
<laughs>
เป็นไงล่ะ คือการพร้อมอ้วนท้วนพร้อมเป็นไงล่ะ เดี๋ยวทาเอาค่อยเขากี่ต้มอีก
กูละเงินคัก
<laughs>
กูละเงินเป็นคัก
แต่ว่านี่เห็นใหญ่แบบนี้นี่เสื้อฟางนะคะนี่
โอ้ยเชื่อฟังเลยครับคุ้นมากนะครับ
เสื้อฟางแห้ง แบบคุณแห้งนะคะ นี่แน่ เฮ้ย ผู้บ่าวผู้สาว
ไอ้น้องพากันมาเอาควายไปลงน้ำได้นะได้ยินมอนี่ตอบว่าน้ำบอย
ไปครับกำลังหาสายไฟ เตรียมไอ้อันนี้เสียบปลั๊ก
บ่ต้องดอกมันบ่ต้องดอกเอาว่าไปเอาเงินไปเลยนี่มาถอดตัวแม่นี่
ครับ
เดี๋ยวจะให้ธรรมชาติของควายนะครับตอนเย็นตอนเช้าให้มาเล็มหญ้าแล้วก็จะต้องให้เขาไปลงน้ำนะครับลงน้ำเอา ไปปล่อยผมไปเอาผุนมาก่อน นะครับ
ครับขอจุ
จูงไม่ได้ลูก ดูนั่งเอามือคือกันใช่ปะ
นี่เป็นไงอ่ะ
คือกันกันเนี่ย คือกันก็
นี่ติดอ่ำแห้งเลยนี่มือนี่ให้ยาให้แบบว่าเสื้อฟางแห้งยังตามต่อยๆ <laughs> อันนี้นี่ใหญ่แห้งแต่ว่า คุณแห้ง
คุณ
คุณแห้ง
จะควบขึ้นยังไงตัว
ค่ะ
พญาควาย
ใหญ่จริงๆนะคะใหญ่นี่ใหญ่กว่าสูงกว่าเกือบเท่าหนูเลยนะนี่
ยืนรอๆลูกยืนรอๆโชว์หน่อย
นี่เบิ้งที่ล่ะเทียบ เบิ้งเอาเทียบเบิ้งดิ
ยืนรอๆยืนรอๆเลย
ป๊าด นี่เบิ้ง
ยืนรอๆเลย
สุดยอดจริงๆค่ะ ภารกิจต่อไปก็สิไปลงขี้ตมแล้วกันนะคะ
มาจูงเอาบังเงินนี่ไปแกเสื้อพวกมันมาแล้วมันยางน้ำกลนกัน นี่มาเรื่องมาบังเงินบอยมาเอา ไป น้องลาเดี๋ยวปล่อยให้อายเพิ่นเอาไป
ได้
อ้ำอึ้งนานแล้วครับตั้งแต่ร่วมงานกันมาน้องว่าพักอยู่ที่บริษัทอยู่ค่ายอยู่ตรงหน้านะครับกับน้องนุ่งกับน่ารักก็ฝากติดตามผลงานของน้องนี่นะครับเด้อก็ถือเป็นน้องสาวผมอีกคนหนึ่งนะครับที่จะมาร่วมสร้างรอยยิ้มสีสันความสุขไปให้กับพี่น้องเฮาผ่านทางโลกออนไลน์โซเชียลในรูปแบบรายการต่างๆรับรองว่าทั้งเนื้อหาสาระ
ค่ะ
ความน่ารัก ความ
ลวงปวง <laughs>
ต่างๆความลวง นะครับ พอความลวง
พอกันแน่นอนนะคะ
โอ้ยวงตัวหน่อยมันตาหักมันจะดังใหญ่เนี่ยนี่ลูกเธอนะครับ
อันนี้ก็คุณคือกันแน่นี่หัวหน้าคุณแห้ง
เพิ่ง 1 เดือนกว่าครับสูงใหญ่สมแม่ล่ะ
อันนี้มาอันลูกน้องเงินป่ะคะนี่
ลูกเงินอุทนี่พอดี
โอ้ยลูกเงินเลยเอาจุงแม่เหรอ
ไป
ลูกจุงแม่ป่ะนี่
ไป
อันนี้น้องปิดจมูกโอเคปิดออกแล้วโอเค
ส่วนตัวนั้นเอามาใหม่ ตัวนั้น
นี่ก็จะเป็นควายเผือกใช่ไหมคะ
ควายเผือก ลูกเจ้าทำบวกแม่คูณนะครับ
ลูกเจ้าทำ
เป็นน้องไส้แท้ๆของ หยก จูเนียร์นี่
เนี่ย
หยกจูเนียร์ควายยักษ์ตัวใหญ่ๆอยู่กับเสียเกียรตินะ
ค่ะ
ลูกแต่บวกกับเจ้าทำนะครับ อ่ะครับพี่น้องครับ ฝากติดตามให้กำลังใจกับน้องอ้ำอึ้งสายหลวงแม่หลวงสีหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม
<laughs> แล้วรอชมดูว่ารายการของเธอผมจะให้เธอดำเนินพิธีกรชื่อรายการอะไร
ครับผม
ทำหน้าที่แบบไหนอย่างไรไปกดติดตามได้ทางเพจจอนนี่นิวและก็
ค่ะ
YouTube ช่องเสื้อสีดำ
ค่ะ
จอนนี่มือปราบอินดี้โปรดักชั่น
ค่ะ
นะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสาวรับรองว่าผู้หญิงคนนี้มากมายความสามารถรอยยิ้มเสียงหัวเราะผ่าน มือถือพวกท่านผ่านโลกโซเชียลออนไลน์
ค่ะ
ทำให้พวกท่านได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะจากเธออย่างแน่นอนขนาดมอบหมายให้เบิ้งควายแทนมอเตอร์เวย์
เป็นไง
ล่าเธอก็ยังทำหน้าที่ได้ดีมาก
ครับผม
โอ้ใส่สุดมาเลี้ยงควายกูกับเงินกูเขาจะเคยพอ
เอายันยุ่งยันยุ่งยันยุ่ง โอเคค่ะยังไงนะคะฝากติดตามผลงานของพวกเฮานำกันนะคะทางช่องทาง YouTube แล้วก็ แฟนเพจต่างๆนะคะฝากเนื้อฝากตัวนะคะผม
ทั้งทุกแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ครับผมทุกแพลตฟอร์มนะครับผม
ทุกแพลตฟอร์มได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะความน่ารักต่างๆ
ไปเบิ่งกล้วยกันเด้อมาหน้าปิดกันมาหน้าปิดไว้ไปเบิ่งกล้วยกัน
ดูนะมันจากควบเน่มันได้เวียกได้หุ่นโอ้หุ่นท่ายางไปเบิ่งคุ้ยแนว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  <laughs> อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและมีแต่ความสุขตลอดไปจากใจจอห์นนี่มือปราบอินดี้ครับสวัสดีครับ